นิยายเรื่องนี้เกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง ไม่ได้มีเจตนาละเมิดสถานที่หรือบุคคลใดๆทั้งสิ้น ณ ชนบทแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสองมีชื่อว่านาฏและพล พลเป็นผู้ชายสันหลังยาว ขี้เกียจ ไม่เอาการเอางานไปซะทุกเรื่อง รวมกระทั่งเรื่องคู่นอน เธอก็ละเลยมาเป็นเวลานาน จนนาฏภรรยาของเธอรู้สึกเบื่อ พักหลังนาฏออกจากบ้านบ่อยขึ้น ซึ่งพลก็ไม่รู้ว่าเธอไปไหน แต่พลไม่ได้แปลกใจอะไรมากนัก เพราะเธอขี้เกียจถามไถ่ผู้เป็นภรรยา ส่วนของนาฏนั้น วันนี้เธอขับรถออกมาที่ร้านนวด เธอรู้สึกเมื่อยกาย แต่ที่เหนื่อยที่สุดคือใจในยามนี้ เพราะสามีของเธอไม่ทำการบ้านให้เลย นาฏเข้าร้านนวดเพื่อมานวดร่างกาย วันนี้หมอนวดผู้หญิงไม่อยู่ ถ้าอยากนวดต้องให้หมอนวดชายนวดให้ หากเธอสะดวกก็เข้าห้องนวดได้เลย ซึ่งนาฏนั้นก็ไม่ได้ลังเลใจอะไร เพราะเธอเมื่อยตัวเต็มทนแล้ว เธอไม่สนว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ขอแค่นวดให้เธอก็พอ นาฏเดินเข้าห้องนวดไป เธอขึ้นไปนอนบนเตียงเพื่อรอหมอนวด สักพักเวลาผ่านไปไม่นานนัก หมอนวดที่ว่าเป็นชายก็เดินย่ำเท้าเข้ามา และกล่าวสวัสดีเธอ สวัสดีครับ นาฏจึงรับคำสวัสดี สวัสดีค่ะ ก่อนจะให้หมอนวดนวดตรงบ่าไหล่ให้ และในส่วนอื่นๆ ในขณะที่นวดอยู่นั้น หมอนวดคนนี้ก็ชวนนาฏคุยจนเพลิน ทำให้ลืมเวลาว่าต้องนวดกี่ชั่วโมง เธอนวดตั้งแต่สายจนตะวันจะลับขอบ หมอนวดคนนี้ทั้งชวนคุยเก่ง ทั้งนวดเก่งแบบนี้ นาฏจึงมาที่นี่ทุกวัน จนกระทั่งวันนี้ นาฏแต่งตัวดูดีกว่าวันไหนๆ เพราะเธอตั้งใจจะมาอวดชุดสวยๆ ให้คุณหมอนวดชม นาฏบอกหมอนวดไปว่า วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ หลังจากที่นาฏพูดประโยคนั้นเสร็จ หมอนวดคนนั้นก็ยิ้มให้ ก่อนพากันเข้าห้องนวดไป ทางฝั่งหมอนวดผู้หญิงก็พากันสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมาที่ร้านนวดทุกวัน และเวลานวดก็มีเสียงอีกออกทุกวันเลย พลบค่ำ นาฏกลับมาบ้านของเธอ เธอพบว่าพลนั่งรออยู่หน้าบ้าน พลถามนาฏว่าไปไหนทุกวัน แล้วแต่งตัวอะไรแบบนี้ หรือเธอกำลังจะมีคนใหม่ นาฏตกใจที่สามีเธอคิดแบบนี้ นาฏจึงบอกพลไปว่าไปร้านนวดมา แค่ไปนวดร่างกายจะอะไรนักหนา จากนั้นเธอก็เดินหนีจากพลไป วันถัดไปพลแอบตามนาฏไปที่ร้านนวด แล้วเธอก็ได้ยินเสียงคนที่ร้านซุบซิบนินทานาฏภรรยาของเธอ พลเดินหาห้องที่นาฏนวดอยู่ จนกระทั่งเธอเจอ แล้วเปิดประตูเข้าไป พบว่า นาฏกำลังคุยเม้ามอยกับหมอนวดชายที่มีลักษณะออกสาว และพบชุดสวยๆที่นาฏเอามา อยู่ในมือของหมอนวดคนนั้น พลถามความจริงจากนาฏ นาฏบอกว่า หมอนวดคนนี้ไม่ได้ชอบผู้หญิง และเธอเป็นแค่เพื่อนกัน ที่มาร้านนวดไม่ได้ทำอะไร แค่เอาชุดมาให้หมอนวดลองใส่ และนาฏบอกว่า เธอไม่มีทางนอกใจสามีเด็ดขาด ถึงพลจะไม่เอาไหนก็ตาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ